ส้มตำการเรียกนะครับเราจะคอยดูกันครับและอาจารย์ดำจะเรียกครกลอยลงมาทางน้ำครับครกครกครกมาครก เอากระเทียมกระเทียม เอามือมา เด็กๆเขาก็เล่นน้ำกันนะครับสนุกสนานของเด็กๆเขาเลยครับ นะครับ
ถ้าอาจารย์วันนี้เราเดินทางมาไกลละจะกินอะไรเดีย
แล้วเจ้าจะกินอะไร
ไม่รู้อะ
และเจ้าจะกินอะไรดีล่ะเจ้างัง
ส้มตำไก่ย่าง
ถ้าพวกเจ้าต้องการงั้นเดี๋ยวท่าอาจารย์ก็จะจัดให้ <laughs> ไป
อาจารย์อะไรส้มตำจะมาวะ อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์อยู่นี่ Oh no! อาจารย์ว่าน้ำแฟนเอ้ย เอานะครับวันนี้อาจารย์ดำกับลูกน้องจะมาทำส้มตำกินกับ
ไก่ย่าง
ไก่ย่างแล้วอะไร
น้ำพริกที่
น้ำพริกโอเคส้มตำอะไรนะส้มตำกะ
กะเลียง
ส้มตำกะเลียงนะครับเราจะคอยดูกันครับและอาจารย์ดำจะเรียกครกลอยลงมาทางน้ำครับครกครกครกมาครก นี่ครับครกมะละกอมามะละกอ มะละกอมาแล้วเอามีดมามีดมา นี่ครับส้มตำกะเลียง
ดูไว้นะครับไม่เน่าก็เสียครับไม่อร่อยให้กินฟรีครับ
มาแล้วมาแล้วเอ้ยเครื่องปรุงมาแล้วเว้ย เอาใส่พริกก่อนใส่พริกก่อนนั่นแหละใส่ไปเลยเอามาตาม หลับตาไว้
บายบาย
เอ้ย เอากระเทียมกระเทียมใส่หมดเลย ไปจับเขาไว้เอาสับมะละกอเร็วสับมะละกอเด้ออย่ามาสับกูเด้อ นี่ครับคือส้มตำลอยน้ำครับเอาใส่เครื่องปรุงหามะนาวก่อนมะนาวมะนาวมะนาวนี่คือส้มตำครกลอยน้ำครับหาดูได้ยากนอกจากช่อง Kwar Dawie TV Channel เฮ้ย Kwar Dawie Channel เด้ใส่เลยใส่เลยสุดท้ายน่าจะเป็นปลาร้าปลาร้านี่ต้องไปดามปลาก่อน
มาแล้ว
มาแล้วปลาร้ามาแล้วโอเคใส่เลยใส่เลยนี่ครับปลาร้าปลาร้าของแท้ครับนี่ตรานายโพนน้ำปลาร้าปรุงรสด้วยอะไรนะปลาร้าสุดอร่อยนายโพนเฟนเจอร์ฟิชผากว่ากลัวว่าเมกะพลูจะจีแล้วเนาะ
อร่อยใช้ได้เลย
มะเขือมะเขือใส่ลงไปโอ้โห นี่ครับชาว Kwar Dawie ครับเราใช้ชีวิตแบบพี่ๆน้องๆอย่างนี้แหละครับ
ทำให้มัน
แดงทำไม
อายิโนโมโตะครับ ใส่หมดเลยไหม มาอาจารย์ดำตามเอง ไหนอาจารย์ดำลองหน่อยนะ
อร่อย
เอาไก่มาไก่มา เฮ้ยเครื่องในอ่ะมึงไม่เก็บให้อาจารย์เหรอ
พ่ออาจารย์
พวกมึงนี่ชอบลืมอาจารย์ว่ะ นี่ครับมาดูได้แล้วครับนี่เสร็จแล้วครับนี่ ส้มตำลอยน้ำของส้มตำกะเหรี่ยงบ้านเราของ Kwar Dawie Channel นะครับพอเราตามเสร็จปั๊บดูครับตามแล้วครับตามเสร็จแล้วทำไงดี เอามือมา
ป้าพ่อไม่ได้ซื้อมา เออมันไม่ดับหรอกเป็นไหม
เราได้มา
เฮ้ยลืมกูแล้วล่ะ กินเคยได้กินเคยได้
การสดๆนะครับ
ไม่เป็นไรเชื่อได้ ระวังเอาไปถ่าย
เฮ้ยดู สนุกไหมพี่จีน สนุกมาก สนุกไหม
นี่ออกดิโทรศัพท์แอปเปียกแล้ว
เอานะครับวันนี้เรามากินส้มตำชายน้ำหรือว่าส้มตำลอยน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วดูครับเกลี้ยงเลยบรรยากาศ ก็ดีนะบรรยากาศดีมาก นะฮะนี่ครับแม้แต่น้ำก็ไม่เหลือเพราะว่า เรามากันหลายคน นี่ครับ เรากินส้มตำเสร็จแล้วก็ เด็กๆเขา เรากินส้มตำเสร็จแล้วก็ เด็กๆเขา เล่นน้ำกันนะครับพาเด็กๆมาเล่นน้ำ นี่ครับ เรากินส้มตำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เด็กๆเขาก็เล่นน้ำกันนะครับสนุกสนานของเด็กๆเขาเลยครับ นะครับ เด็กๆในช่อง Kwar Dawie นี่นะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่นะ คนนี้ชื่อท่านชีดครับท่านชีด
ไป
ไปด้วยต่อด้วยท่านอะไรเอาต่อมา ดูแอบแล้วเนี่ย เอาครับ ต้นแนวครับ เอาครับไอ้ลาไผ่ครับไอ้กระทิงครับไอ้กระทิง ไอ้กระทิงเดี๋ยวแล้วไอ้หมาครับ โอ้ยง่ายไอ้ง่าย เอาไอ้แง่ลงครับเอ้นะเอาครับ เอาอาจารย์ดำจะลงที่มาเร็ว เอาถ่ายให้อาจารย์ดำหน่อย
ลุยคนลุยกันลุย
ดูนะครับ ผมจะตีลังกาให้น้องๆเขาดูครับว่าการตีลังกาตีแบบไหนครับ นะ นี่ครับ นี่ครับผมจะตีลังกาให้โชว์ครับตีลังกาโชว์ให้ดูครับ ดู อาจารย์ดำจะตีให้ดูครับเป็นยังไงการตีลังกาดูลบ ตีแล้ว
เฮ้ยนี่ไอ้ฟัดนี่กู
ดูครับ
ไอ้สัตว์ไม่รู้
นี่คือการตีลังกาแบบอาจารย์ดามครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย